ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย เมื่อวานนี้มาจบลงตอนที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ด้วยพระพุทธภาษิตว่าผู้ใดละตัณหาในโลกนี้ได้แล้ว เป็นผู้ไม่มีเรือน เว้นเสียได้เราเรียกผู้นั้น ซึ่งมีตัณหาอันภพสิ้นแล้วว่าเป็นพราหมณ์ คำว่าพราหมณ์ของพระพุทธเจ้าในที่นี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัท คำว่าพราหมณ์คือคำว่าประเสริฐ คำว่าประเสริฐในที่นี้ก็ได้แก่ความเป็นพระอรหันต์เอง นี่ท่านแก้ไว้ในตอนท้ายว่าผู้ใดละตัณหา อันเป็นไปในทวารหก หมายความว่าตาเห็นรูปเราก็ไม่พอใจในรูป หูได้ยินเสียงเราก็ไม่พอใจในเสียง จมูกสัมผัสกลิ่นเราก็ไม่พอใจในกลิ่น คำว่าไม่พอใจไม่ใช่โกรธหมายความไม่ติดอยู่ในกลิ่น ลิ้นกระทบรสเราก็ไม่มีความหลงในรส กายสัมผัสกายเราก็ไม่ติดในการสัมผัส อารมณ์ของเราก็วางเฉยไม่เกลียดกลัวไปในรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัส ท่านกล่าวว่าเป็นไปในทวารหกในโลกนี้จะได้คือละได้ ท่านผู้นั้นเป็นผู้ไม่มีความต้องการอยู่ครองเรือน ชื่อว่าเป็นผู้ไม่มีเรือนหมายความเรือนนั้นมันมี ในความรู้สึกในการพอใจในการมีผัวมีเมียในความรักในความปรารถนาในทรัพย์สินทั้งหลายไม่มี เว้นเสียได้เราเรียกผู้นั้นว่า มีตัณหาและภพอันสิ้นแล้ว เพราะความที่ตัณหาและภพเป็นของสิ้นแล้ว เราจึงกล่าวบุคคลนั้นว่าเป็นพราหมณ์ นี่หมายความว่าทวารหก ตาเห็นรูป เราก็เฉย ไม่รักก็ไม่เกลียดในรูปเราไม่ต้องการในรูป หูฟังเสียงเสียงดีก็เฉย เสียงเขานินทาว่าร้ายเราก็เฉย เฉยเพราะอะไรเฉยเพราะว่าเราเห็นว่ามันไม่เป็นสาระแก่นสาร จมูกสัมผัสกลิ่น เราก็เฉยเพราะไอ้กลิ่นนี้ไม่ได้สร้างความดีหรือความชั่ว ลิ้นกระทบรสก็มีความรู้สึกว่ารสนี่มันก็แค่กระทบลิ้น เลยลิ้นก็ไม่มีความรู้สึกเรากินพยายามอัตภาพให้เป็นไปเป็นการระงับเวทนา กายถูกต้องสัมผัสก็มีความรู้สึกว่าเวลานี้เรากำลังสัมผัสกับผีเน่า อารมณ์ใจของเราก็มีความสบายมีอารมณ์เป็นสุข ไม่ติดในรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสแสดงว่าผู้นั้นเป็นผู้มีตัณหาและภพอันสิ้นแล้วคือเป็นพระอรหันต์ ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายต่อไป พระองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงเรียกบุคคลนั้นว่าเป็นพราหมณ์ เป็นอันว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสจบ ชนเป็นอันมากก็พากันบรรลุอริยผลทั้งหลายมีพระโสดาปัตติผลเป็นต้น ตอนนี้ไปก็จะกล่าวถึงหัวข้ออีกตอนหนึ่งในเรื่องของโชติกะเศรษฐี เป็นอันว่าตอนนี้ท่านกล่าวถึงพระเจ้าอชาตศัตรูจะยึดเอาบ้านของธมหาเศรษฐี นี่แสดงถึงความโลภและความเป็นอันธพาลของพระเจ้าอชาตศัตรู เนื้อความมีอยู่ว่าฝ่ายเมื่อองค์พระเจ้าอชาตศัตรูราชกุมารที่เป็นลูกของพระเจ้าพิมพิสาร สมคบกับพระเทวทัต ลงพระชนพระราชบิดา ดำรงอยู่ในราชสมบัติแล้ว ทรงดำริว่าเราจะยึดเอาปราสาทของโชติกะเศรษฐี เพราะว่าโชติกะเศรษฐีนี่มีปราสาทประกอบไปด้วยแก้วเจ็ดประการพระราชายังมีไม่ได้ จึงได้ทรงเตรียมการรบแล้วก็เสด็จออกไปนี่อันธพาลมากนะ ความจริงมหาเศรษฐีนี่อยู่ในขอบเขตของพระองค์พระองค์ปกครอง จะยึดบ้านเขาเตรียมการรบ ดีไหม เจ้าอันธพาลแบบนี้ในโลกนี้เห็นจะพอหาได้นะ คือรับราชการมีตำแหน่งหน้าที่ แล้วก็ใช้ตำแหน่งหน้าที่ในทางทุจริตคิดไม่ชอบ กินเงินเดือนภาษีอากรที่ชาวบ้านเขาให้ เลี้ยงชีพมีฐานะใหญ่มีหน้าที่ในการปกครอง แต่ก็ยังยึดถือความเลวเป็นสรณะพอหากันได้ไหมคนแถวนี้ แถวข้างๆบ้านท่านผู้ฟัง รวมความว่าลูกจ้างคิดทรยศต่อนายจ้างนี่พอหาได้ไหม หาได้แล้วก็ช่วยกำจัดไปเสียก็ไอ้คนแค่มีลมหายใจเช่นเดียวกัน มันไม่มีใครจะวิเศษวิโสกับกันจะมานั่งกลัวกันอยู่ไม่เกิดประโยชน์อะไร กฎหมายมีใช้กฎหมายให้เป็นกฎหมาย ถ้าเขาไม่ใช้กฎหมายเป็นกฎหมายใช้กฎหมู่เป็นเครื่องขู่บังคับเราก็ใช้กฎหมู่ได้มันก็หมดเรื่องขึ้นไป เป็นอันว่าเราจะไม่ยอมรับนับถือความเลวทรามของคนทั้งหลายเหล่านั้น จงถือกฎหมายเป็นกฎหมายระเบียบเป็นระเบียบ จงถือว่าคนทุกคนที่เขามีความเป็นอยู่ได้ เขาจ้างมาเพื่อปรารถนาความสุข เขาให้มาทำดีในเมื่อทำไม่ดีก็เชิญให้พ้นตำแหน่งหน้าที่ไป วิธีเชิญนะมันไม่ยากอะไรเชิญตามกฎหมาย ถ้าเชิญตามกฎหมายไม่ไปแล้วก็เชิญตามกฎที่เราเห็นว่าสมควร แต่กฎข้อนี้จะให้บังคับเลย มันมีวิธีไม่ยาก แต่ได้ว่าพูดไปในฐานะที่เป็นพระไม่สมควร เล่าเรื่องกันต่อไปเมื่อท่านต้องการบ้านของโชติกาเศรษฐีคือปราสาทที่ประกอบไปด้วยแก้วเจ็ดประการ จึงได้ทรงเตรียมการรบแล้วก็เสด็จออกไป พอทอดพระเนตรเห็น เห็นพระฉายของพระองค์ คือเงา พร้อมด้วยบริวาร ที่กำแพงแล้ว ข้าพระทัยว่าคหบดี เป็นผู้เตรียมการรบคุมพลออกมาแล้ว จึงไม่ทรงสามารถจะเสด็จเข้าไปได้ นี่สนี้หมายความว่าเมื่อพระเจ้าอชาตศัตรูเสด็จไป พอไปถึงที่นั่นไอ้กำแพงแก้วไปเจ็ดประการมันก็มีสภาพเหมือนกระจกเงา เมื่อนำกำลังพลส่วนใหญ่เข้าไปไอ้เงามันก็ใหญ่ คนของท่านมากเท่าไรก็ไอ้เงานั้นมันเป็นหลายชั้นหลายซ้อนด้วยกัน ก็กลายไปเห็นว่าคนที่กำลังเคลื่อนออกมานะยิ่งเดินใกล้เข้าไปไอ้เงามันก็เดินใกล้เข้ามา มันมีกำลังมากกว่าเพราะแก้วเจ็ดประการประตูซับซ้อนประกอบไปด้วยบารมีประเภทนี้ โอ้ดูทนไม่ไหวกองทัพของคหบดีนี่ใหญ่มากจะสู้เรา เราไม่เอาแล้วเปิดดีกว่า เป็นอันว่าวันนั้นกลับ แต่ว่าความจริงมีว่าในวันนั้นแม้ท่านมหาเศรษฐีเอง ท่านเป็นผู้รักษาอุโบสถศีล ถ้าไม่ได้ยกทัพไปนี่กรรมชั่วของอชาตศัตรูมีความรู้สึกเป็นอย่างนั้น ท่านก็เป็นผู้รักษาอุโบสถบริโภคอาหารเช้าแต่เช้าตรู่แล้วก็ไปสู่พระวิหาร นั่งฟังพระธรรมเทศนาอยู่ในสำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่คนเขายกทัพจะมารบแต่ว่าเจ้าของไม่อยู่บ้าน แต่ว่าความอัศจรรย์เพราะอำนาจวาสนาบารมีและกำแพงแก้วเจ็ดประการนี้สะท้อนแสง ทำให้ปรากฏเป็นเงาพระเจ้าชาติศัตรูเห็นว่ากองทัพจะมารบกับท่าน ท่านเปิด หนีไปแล้ว แต่ได้ว่าเจ้าของไม่ได้อยู่บ้าน ไม่ได้ยกทัพ เอ็นดูกันต่อไป ตามพระบาลีที่กล่าวว่าส่วนยักษ์ชื่อว่ายมโมลีคำว่ายักษ์นี่ จำให้ดีนะ ยักษ์นี่มันมีหลายยักษ์ยักษ์ยอกยักษ์สียักษ์สา ยักษ์สายักษ์สียักษ์อะไรยักษ์อะไรก็ช่างเถอะแต่ยักษ์ที่น่ากลัวที่สุดก็คือยักษ์ยอก ไอ้เวลานี้โรคยักษ์ยอกหรือบรรดายักษ์ยอกมันมีมาก ขอบรรดาชาวบ้านชาวเมืองจงระวังให้ดีนะ ขึ้นไปติดต่อกิจการงานที่ไหนก็ดี ถ้ายักษ์ตัวนี้มันไม่ได้กินคือยักษ์ยอกงานมันลำบาก ติดต่อไม่สะดวกทั้งยักษ์และก็ทั้งยอก ถ้าอยู่ใกล้ๆเขตแดนแล้วระวังไอ้พวกยักษ์พวกนี้มันอยู่ริมๆเขตแดน มันยักษ์แล้วก็ยอกแหมมันยอกยอกใครยอกพวกเรา คือยักษ์ของหนีภาษีออกไปยักษ์หนีเอาของหนีภาษีเข้ามา ในเมื่อภาษีก่อนผลได้ที่เพิ่งได้แก่แผ่นดินมันไม่ได้ทรัพย์สินของแผ่นดินก็น้อยไปงบประมาณไม่มีพอใช้มันยอกทำทำให้พวกเราเจ็บหัวใจ แต่อย่าไปติดใจมันเลยมันจะยักมันยังไงมันจะยอกไปยังไงมันก็ตายโหงกันไปจนหมด มันไม่มีใครดีไอ้พวกยักษ์พวกยอกนี่มันมีแต่ความทุกข์มันไม่มีแต่ความสุข มันหาความสุขอะไรของมันไม่ได้ช่างของมัน แต่อย่าช่างเฉยๆนะ คงควรจะใช้กิโลใช้ช่างไม่ดีเวลานี้เขาเลิกใช้แล้ว กิโลมันมีน้ำหนักสูง ใช้กิโลก็แล้วกัน ถ้าใช้กิโลเราทำยังไง แล้วก็นั่งดูเจ้ายักษ์มันยักษ์มาอะไรเอากิโลทุ่มทุ่มกระบาลลงไปมันนั่นก็หมดเรื่อง หมายความว่าคนอื่นเขายักษ์นะช่างเถอะยักยอก เราอย่าให้ใจของเรากลายเป็นยักษ์ตัวนั้นไปก็แล้วกัน คือจงตำหนิเจ้ายักษ์ตัวนี้ว่าเจ้าจะไปอยู่กับใครก็เชิญไป แต่สำหรับฉันนี่กำลังใจไม่ต้องการยักษ์คือยักษ์ยอก แต่ว่ายักษ์ในที่นี้ตามพระบาลีฟังให้ดีนะยักษ์เขาแปลว่าบุคคลควรบูชา หรือว่ายักษ์แปลว่าเทวดา ไม่ใช่ยักษ์ทศกัณฐ์ พูดกันไปตามเรื่อง ท่านกล่าวว่าส่วนยักษ์ที่ชื่อว่า ยมโมลี ผู้ยึดการรักษายืนอยู่ที่ซุ้มประตูที่หนึ่ง ของท่านโชติกาเศรษฐี เห็นพระเจ้าอชาตศัตรูนั้นจึงถามว่าท่านจะไปไหน นี่หมายว่าเทวดาที่รักษาประตู คนดีผีคุ้มเขาว่าอย่างนั้น ถามว่าท่านจะไปไหน แล้วจึงกำจัดพระเจ้าอชาตศัตรูพร้อมไปด้วยบริวาร ติดตามไปในทิศน้อยและทิศใหญ่ หมายความว่าอำนาจของเทวดามีอำนาจยิ่งกว่าคนพาล ถามว่านี่จะมาทำไมกันพวกคุณ แล้วก็จัดการขับไล่ไปด้วยอำนาจ เมื่อพระเจ้าอชาตศัตรูพร้อมบริวารหนีไปแล้วท่านก็ตามไม่หยุดยั้ง ปราบจะปราบปรามพระราชาอันธพาล ฝ่ายพระราชาอันธพาลคือพระเจ้าอชาตศัตรู ไม่รู้จะหนีไปไหนหนีเทวดาไม่ทันไปทางไหนเป็นเหนือไปใต้ก็ติดตามติด ใช้อำนาจเข้าประหัตประหารอยู่ตลอดเวลา แต่ไม่ได้ตีให้ตายทำให้กลัว จึงได้พยายามหนีเสด็จเข้าไปสู่วิหารแล้วเข้าไปหาองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว เป็นอันว่าพอตัวจะตายเขาก็คิดถึงพระ เป็นอันว่า หมดท่านี่พระนี่ก็ดีเหมือนกันแหละใครเขาหมดท่าไม่รู้จะไปไหนเขานึกถึงพระสักที ป่วยไข้ไม่สบายหนักๆก็นึกนึกถึงพระ จนมากๆเขานึกถึงพระหาผัวหาเมียไม่ได้ก็นึกถึงพระ ใกล้จะตายแล้วก็นึกถึงพระที่ความวอดวายเข้ามาถึงตัวจะล้มละลายก็นึกถึงพระ ความจริงพระนี่ก็เป็นผู้วิเศษดีเหมือนกัน ใครก็ขี้ไม่ออกเยี่ยวไม่ออกเขาก็นึกถึงพระ เขานึกว่าพระนี่จะต้องทำอะไรได้ทุกอย่างแต่ความจริงหน้าที่ของพระไม่มีหน้าที่อย่างนั้น มีหน้าที่อย่างเดียวสอนให้คนพ้นทุกข์ คือสอนให้คนตัดความโลภตัดความโกรธตัดความหลง ให้รู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์พระไม่ได้กันชาวบ้านตายได้ เป็นอันว่าเมื่อพระราชาคือพระเจ้าชาติศัตรูไปไหนไม่ไหวก็เลยเสด็จเข้าไปสู่พระมหาวิหารพึ่งองค์สมเด็จพระวิชิตมาร ในเวลานั้นท่านมหาเศรษฐี พอเห็นท้าวเทเขาแล้วจึงได้ทูลถามว่าพระองค์มาเสด็จเพื่ออะไรกันพระเจ้าค่ะยกกองทัพใหญ่ แล้วจึงได้ลุกขึ้นจากอาสนะยืนต้อนรับ แสดงความเคารพในฐานะที่พระองค์เป็นพระราชา พระราชาจึงได้กล่าวว่าท่านคหบดี ท่านจงบังคับบุรุษของท่าน ว่าจงรบกับเรา แล้วมาที่นี่ ท่านนั่งทำเป็นเหมือนว่าฟังธรรมอยู่อย่างนั้นเลย นี่ถือใจความในตอนนี้ว่าพระราชาคือพระเจ้าอชาตศัตรูนะ ถึงมีเงาเห็นเงาของตัวคิดว่าเป็นกองทัพ ที่ท่านมหาเศรษฐีส่งออกไปรบ ท่านมีความเข้าใจอย่างนั้นนะจึงได้ถามว่าท่านเศรษฐี เมื่อกี้นี้นะท่านส่งกองทัพคือคนของท่านออกมาเพื่อจะรบกับเรา แต่ว่าตัวท่านนั้นเล่ากลับทำท่าทำทางว่าเป็นคนนักบุญมันนั่งฟังเทศอยู่กับพระพุทธเจ้าอย่างนั้นหรือ ท่านมหาเศรษฐีจึงได้กล่าวว่า ก็สมมติเทพ เสด็จไปเพื่อจะยึดเอาเรือนข้าพระองค์ ใช่ไม่ใช่พระเจ้าค่ะ พระราชาตอบว่าเออเราต้องการอย่างนั้น ฉันอยากจะได้บ้านของท่านมาเป็นวังของฉันดูเป็นอย่างนี้ก็เป็นไปได้ ท่านมหาเศรษฐียังกราบทูลว่าข้าแต่สมมติเทพ แม้พระราชาตั้งพันพระองค์ และมีกองทัพมากกว่านี้อีกพันเท่า ก็ไม่สามารถเพื่อจะยึดเอาเรือนข้าพระพุทธเจ้าได้ เพราะว่าข้าพระองค์ไม่พึงปรารถนา หมายความว่าถ้าเขาไม่ให้ จะว่าแต่พระเจ้าอชาตศัตรูคนเดียว ต่อให้พระราชาอย่างพระเจ้าจะอชาตศัตรูอีกสักพันองค์ก็ไม่ได้มีโอกาส ที่ตอนนี้ก็หาว่าตามหัวข้อท่านบอกว่าพระราชาทรงถอดแหวนไม่ออก หลังจากนั้น พระราชาก็กริ้วฟังแบบนั้นมันดูถูกกันนี่ว่า น้อยนะกูเป็นพระราชา แต่ถ้าว่าเจ้านี่มาดูถูกคนอย่างเรา ทรงกริ้วแล้วจึงตรัสว่าก็ท่านจักเป็นพระราชาหรือ หมายความแกพูดอย่างนี้นะนะ มาท้าทายว่าบ้านแกนะจะว่าแต่ฉัน ยกทัพไปกองทัพเดียวเลย ให้พระราชาอีกพันองค์ยกทัพมาอีกพันทัพก็ไม่สามารถจะยึดได้นี่หมายความว่าท่านจะเป็นพระราชาใช่ไหมล่ะเป็นกบฏใช่ไหม ท่านมหาเศรษฐีก็บอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ ข้าพระพุทธเจ้าไม่ได้ปรารถนาเป็นพระราชา แต่ถ้าว่าพระราชาก็ดี หรือโจรก็ตาม หรือว่าราชาที่เป็นโจรและโจรที่เป็นราชา ไม่สามารถจะถือเอาแม้แต่เส้นด้ายที่ชายผ้า อันเป็นของข้าพระองค์นี้ แหมพูดน่ารัก นี่ก็ถือว่าผู้มีบุญถ้าเขาไม่ให้ที่อย่างเดียวก็ไม่มีทางที่ได้ เพราะว่าขณะใดก็ตามทรัพย์สินทั้งหมดที่เกิดมานี่มันเกิดมาด้วยอำนาจวาสนาบารมีความดีของข้าพระพุทธเจ้า สำหรับบุคคลใดก็ตามที่มีความเลวประจำใจ บุคคลทั้งหลายเหล่านั้นจะไม่มีโอกาส ที่ได้ของแม้แต่เศษด้ายชายผ้าของพระพุทธเจ้าที่มีอยู่โอ้ยพูดอย่างนี้มันท้ากันนี่หว่านะ ความจริงเขาท้ากันแต่ก็น่าท้าไอ้คนดีท้าคนเลวคนเลวไม่มีความรู้สึกละอาย พระเจ้าอชาตศัตรูนี่เป็นพระราชาปกครองเขาเวลานั้นจะมีคำสั่งยึดทรัพย์จะมีคำสั่งฆ่าใครเมื่อไรก็ยังได้ แต่ว่าอาศัยว่าพระองค์ปราศจากทศพิธราชธรรม เป็นอันธพาลแม้แต่ข้อพ่อยังฆ่าได้แล้วก็ทำไมคนอื่นจะทำไม่ได้ ความจริงน้ำพระทัยของพระราชาประเภทนี้ ก็ไม่ต่างอะไรกับข้าราชการและคนอัปรี ที่กินภาษีอากรของชาวบ้านแล้วไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต คิดแต่จะคดจะโกงเวลาของทางราชการบ้าง คิดโกงภาษีอากรบ้าง การใช้จ่ายบอกว่าไม่พออยู่เสมอ ไม่ได้ดูว่าชาวบ้านน่ะที่เขาทำมาหากินกันด้วยความลำบาก กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทก็แสนยากนี่มีเงินเดือนเงินดาวกันเท่าไหร่ไม่รู้จะพอคดโกงกันตลอดเวลานี่ว่าเฉพาะคนเลวนะ สำหรับคนดีก็มีอยู่มากคนพวกนี้เราควรบูชา แต่ว่าเจ้าคนพวกคนเลวนี่ควรจะขับเข้าป่าไปซะนะมันดี เป็นอันว่าพระราชาเมื่อได้ฟังแบบนั้นแล้ว ท่านก็ตรัสว่าเนี่ยก็ฉันจักถือเอาตามความพอใจท่านจะว่ายังไง ตอนนี้ท่านมหาเศรษฐีก็ได้กราบทูลว่าข้าแต่สมมติเทพ ให้ความจริงเขาให้สมญาว่าสมมติเทพ สมมติว่าเป็นเทวดา แต่หน้ายังด้านขนาดนั้นนี่มันน่าสลดใจ ไม่มีความละอายแก่ใจว่าตัวเนี่ยมีสภาวะเป็นเช่นใด คนหน้าด้านอย่างนี้สมัยนี้ยังพอหาบ้างไหม เป็นข้าราชการเป็นผู้มีอำนาจหน้าที่ แต่หน้าด้านอย่างพระเจ้าศัตรูแบบนี้ยังพอมีบ้างไหม กินกันบ้างโกงกันบ้าง เงินภาษีอากรที่ได้มาก็เข้ากระเป๋ากันบ้าง เขาสั่งให้มาสร้างโน่นทำนี่ก็กินเปอร์เซ็นต์คนละยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ไปบ้าง ดีไม่ดีก็คนให้เขาว่าข้าวปลาอาหารที่เขาให้มาช่วยคนจนทรัพย์สินทั้งหลาย แต่ของทั้งหลายแล้วนี่มันหายเข้ากระเป๋าไอ้คนเลวๆไปหมดเนี่ยอย่างนี้มันพอมีไหม คนอย่างพระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยสมัยนี้พอหาได้ไหม ถ้าหาได้ก็เพิ่งทราบว่าจริยาใดที่พระเจ้าชาติศัตรูทำ และเวลาตายไปแล้วพระเจ้าชาติศัตรูต้องลงไปไหม้ในโลหะกุมพี อาการอย่างนี้ก็จะจะมีจะมีแก่บรรดาคนทั้งหลายเหล่านั้น ถึงแม้ว่าเขายังไม่ตายท่านทั้งหลายไปดูแต่ไอ้ความโอโถงที่เขาโอดนะความจริงมันไม่ไปแค่ไหนหรอก ก็มีท่าทางภายนอกมีสภาพเหมือนช้าง แต่ภายในใจของเขานั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ ถ้าแต่เป็นช้างก็เป็นช้างที่มีโรค ไอ้โรคนี้ก็เป็นคือโรคเรื้อน ที่มันทรมานกายทรมานใจของเขา เขาไม่ได้มีความสุข หากว่าท่านจะดูให้ดีแล้วไปดูไอ้พวกมันเลวๆประเภทนี้ เข้าไปถึงหลังบ้านเวลาแต่งตัวมาหน้าบ้านแสดงการสง่าผ่าเผย ท่าทางองอาจวางมาดให้ดี ไปล้วงเข้าไปถึงใจให้จริงๆสักทีจะรู้สึกแหมเจ้าพวกนี้มันนอนเป็นทุกข์ นอนหวาดนอนผวา เห็นใครเขาเดินมาเห็นผู้บังคับบัญชามาเพราะได้ข่าวนี้ก็สะดุ้งโหยง ได้ไม่ดีนักสื่อข่าวหนังสือพิมพ์เดินเข้าไปใจหายวาบ หยิบหนังสือพิมพ์เข้ามาก็บอกว่าเวลานี้เขาลงหนังสือพิมพ์กัน ว่าคนนั้นจับคนโกงคนนี้จับคนกิน เจ้าพวกนี้ไม่ทันจะอ่านข่าวใจมันเริ่มดิ้นอารมณ์เป็นทุกข์นี่เห็นไหม คนแบบพระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยไม่มีความสุขทั้งในสมัยที่มีชีวิตอยู่และตายแล้ว เพราะอะไรเพราะจิตมันโลภแบบนี้จิตโลภอยากจะได้ทรัพย์ของเขา ถ้าไม่ได้ตามใจมันก็มีความโกรธ ที่ความต้องการอย่างนี้มีขึ้นก็เพราะอาศัยความหลงไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องตาย หลงว่าท่านได้ปราสาทเจ็ดประการของอโชติกะเศรษฐีมาเป็นของตน พระราชาหน้ามนจะมีความสุข แต่อาศัยความโง่มันจะสุขตรงไหนบ้านเงินก็ตามบ้านทองก็ตามบ้านแก้วก็ตามบ้านปราสาทเจ็ดประการก็ตาม เมื่ออยู่ที่ไหนมันก็แก่ที่นั่นอยู่ที่ไหนมันก็ป่วยที่นั่นอยู่ที่ไหนมันก็ตายที่นั่น มันจะมาคุ้มครองป้องกันความตายได้ยังไง เป็นอันว่าพระเจ้าชาติศัตรูนี่อยู่ในสมัยพระพุทธเจ้าแท้ๆยังโง่แบบนี้ ยังหาความสุขที่แท้จริงไม่ได้อรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย คนอย่างพระเจ้าชาติศัตรูเลวฉันใด ท่านจงดูบุคคลทั้งหลายที่สืบเนื่องกันในโลกนี้ ว่าถ้าใครเลวอย่างนี้แล้วจงอย่าคบหาสมาคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งคืออารมณ์ของเรา คนอื่นเลวเราพอเลี่ยงได้แต่ว่าถ้าใจของเราเลวแล้วมันเลี่ยงไม่ได้ ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายจงหลีกเลี่ยงอารมณ์ใจที่เลวอย่างพระเจ้าชาติศัตรูเสียท่านจะมีความสุข วันนี้มองดูเวลามันก็หมดเสร็จแล้วนี่ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี